สวัสดีครับมื้อนี้ผมก็สิพามาอยู่อ่างแม่เมาะนะครับ ที่จังหวัดลำปาง
นี่หนูมี
ปลาอำเภอหยังก่อนเนี่ย
อำเภอเถิน
อำเภอเถิน น้ำเต็ม
อ่างเก็บน้ำแม่เมาะ
น้ำเต็มอ่างแล้ว
อำเภอเถินจังหวัดลำปาง
บรรยากาศ เสียดายแต่ไอ้ เพิ่นบ่ให้ข้ามเอารถเข้าไปเนี่ยเนาะ
โอ้ต้องลงไปบ่
ลงนี่หรอวะลงได้บ่ โอ้เพิ่นน่ะเขา เอาห่มไป ตกป่าอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะข้างหน้า อืม อ่างคือเขื่อน
เอออย่างที่น้อยเคลื่อนตั้งไงตัวแม่น
มันก็ใหญ่เด้ อ๋อไปเที่ยวสปริงนี่ เออ
คืออย่าง ใส่
อ๋อ อันนี้เพิ่นไม่เอารถเข้ามาเนาะครับเนาะนี่เนาะ
ไปกลับห้าโลอ่ะ
แม่นอยู่เศร้าไปรถแหน่มน
ไปกลับอะห้าโล
นะครับโอ้ดีครับมีรถบริการให้เช่าพร้อมตรงนี้
คันละสามสิบบาท
ไปแม่มนสิค้ากลับไปเที่ยว
เอาไหมสองคันพอดี
ไปไป
เรือสองคันพอดีนะไปแล้ว
ไปบ่
ป้าไปเบิดอยู่ติ สองคัน
คนละคันเหรอแม่
ไปคนละ
ปึ๊บ ไปเลย ชมวิวกันครับ มีรถให้เช่านำเนาะครับเนาะคันละสามสิบบาทโอ้ยคุ้มค่าครับไปกลับห้ากิโล คุ้มมาก นะ มันนุ่มบรรยากาศดีอุ้มใหญ่ตัวละเนาะไอ้มน นะ ไปเอาขับรถเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เป็นตามมาเที่ยวครับอยู่ด้วยนี่ ดีแล้วเพิ่นบ่เหลือเขาเซาน่ะปะ <laughs> เพิ่นบ่เหลือเขาเซา โอ้คันแม่นอ่างแตกไปนี่บ่ต้องเว้าถึงแล้วครับเนาะ ลาบเป็นหน้ากองเลย น้ำ เรา ทางอีมุ้ยสิพา พี่อยากไปเที่ยวอยู่ รถไปเที่ยว เที่ยวมาเที่ยว ก็ก็บ่ถือว่าไกลบ้านมันเด้ เออแต่สิบ่บ้านอยู่เมืองเก่าแหม โอ้ผู้ใดสนใจก็มาเที่ยวได้เนาะครับตอนนี้เนาะ อ่างแม่เมาะอำเภอเถินจังหวัดลำปางครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดครับ ซ้ำไปเที่ยวทะเลหมดแล้วผมว่าเนี่ย มีบริการรถให้เช่าพร้อมครับคันละสามสิบบาท เจ้าขี่วินซื่อๆแค่ ครึ่งกิโลนี่ก็หมดแล้วสี่สิบบาท อันนี้ไปกลับ ไปกลับนี่ประมาณห้ากิโลหรือ คุ้มค่าครับ บ่ลงไปเที่ยวได้แต่ค่าน้ำมัน บรรยากาศดีครับคุณน่ะผู้สาวให้เบิ่งพร้อมสำคัญ ถ่ายน้ำเนี่ย บรรยากาศสุดยอดครับ คือบอกได้เลยว่ามาเที่ยวนี่ครบครันครับ ป่าแม่น้ำสาวสวย บรรยากาศครบครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่สปริงเวย์นะครับนะ รับรองว่าผมต้องมีครั้งที่สองแน่นอน มีที่ ที่ต้องมาติดใจ โอ้นี่นี่มาถึงแล้วเนี่ยเนี่ยคนกับผู้สาวอ่ะ เห็นผู้สาวว่าอะไรเด้เขียวเสร็จเด้ ผู้ใดก็ได้ ปื้อโอ้มาดูสปริงเวย์ครับผม อืม บรรยากาศ
ขณะนี้เราอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำแม่เมาะ จังหวัดลำปางนะครับที่อำเภอเถินนะครับ สวยงามนะครับ ท่องเที่ยว
โอ้มาเบิ่งสปริงเวย์ครับบัดนี้ครับ เอาเบิ่งสปริงเวย์ โอ้นี่นี่ตรงที่เขาถ่ายลงอ่ะบ่า นี่ครับผม เป็นสปริงเวย์ครับตรงนี้ครับผมที่ว่าน้ำล้นครับ โอ้น้ำไปแบบ แห้งมากครับตรงเนี้ย มีสิทธิ์ท่วมได้เด้อเนี่ย นี่แหละที่เขา
น้ำป่า
ที่เขาเอ่อที่เขาเจ้ามาเตือนว่าน้ำจะไปจากตรงนี้แล้วมันจะท่วมไปจังเอ่อหลายจังหวัดอ่ะ
อ่า
คือน้ำไปจากตรงนี้เหรอ
ใช่
โอ้น้ำขึ้นสูงมากๆครับตรงนี้
น้ำป่าครับ
บ่กล้าเอากล้องไปใกล้ครับ
โอ้
โอ้ย
ไปไปบ้าน
โอ้เป็นตะยานแฮง อ่ะมาเบิ่งตรงนี้ต่อ ดูหลังแล้วต้องดูหน้าดูหน้าแล้วต้องดูหลังครับมา นี่นะครับ อืม โอ้มีคนลงไปถ่ายคลิปพร้อม โอ้น้ำมันไปจากนี่ครับจังหวัดสุโขทัยกระท่วมกันย้อนหมองนี้ตัวนี้มา โอ้ คุณมีคนลงไปถ่ายพร้อมเนาะ โอ้สุโขทัยท่วมกับตรงนี้เนาะแม่เนาะ มันไปตั้งแต่เนี่ย
ไปก็พี่ล่ะ
โอ้โห ถ้าเป็นเออ ถ้าเป็นคนเออจีน มันเอามันเอาตะไคร่ไปดักไปเลย ไหลลงไปนะ ป่าที่ไปใส่รอดเนี่ยมัน โอ้โห
ไปไปไปเก็บบรรยากาศ
ฤดูน้ำหลากครับ ผม ก็น่ามาเที่ยวชมวิวเนาะครับเนาะ แต่เสียแต่บ่มีแพเนาะ เออถ้า ถ้ามีแพนี่ก็ โอ้โห โอ้มันเขาต้องมีห่มมาพร้อมเลยไอ้มน
ฮะ
ขับมาไปจะมีห่มมาพร้อมแล้ว
แมน
แต่ว่าแดดค่อนข้างสีแห้งครับอยู่ตรงเนี้ย
เจ้าทางห้องจะเดิน
แต่เป็นฟ้าเออ อ๋อ ป่าเขา บรรยากาศ น้ำไม่เคยท่วมตรงนี้หลายปีแล้วมั้งเนี่ย ถ่ายไปเรื่อยๆครับเบิ่งบรรยากาศกันไปครับ
นันเด็ด มาถ่ายรูปมา ถ่ายรูปมาแล้ว
หนูหนูลงไปเล่นน้ำไหมลูกลงลงไปเล่นน้ำไหม
ไม่
ไปไปเล่นน้ำ
ลงไปแล้วเขาได้ไหมปลา ได้ นะเอาได้ไหมถ้าลงไป ไม่เอา
อยากเห็นป่าไหลลงมาเถอะ
ไม่อยากลงน้ำ
ตาย
อืม
มันก็ตายน้ำเหมือนกัน
ก็ตายเยอะตายยังไงโอ้
อะไร
อันนั้น
ไหน
ไปแม่น้ำยมบ่
อันนั้นนี่อย่าง
เออ
ลงแม่น้ำแม่น้ำสายนี้ลงไปแม่น้ำยมเนาะครับเขาสายโทครับ
เขารักเขาเฮ็ดกันอันนี่ละว่าเขาทำของเทพนี่
อ๋อ
แบบนี้เคยไงลงไปหลายตัวแล้วกัน
เนี่ย
เออ
เอาเห็นเลยแต่
โอ้ยก็เห็นละ
โอ้เร็วเห็นตัวปลาเลยอ่ะ
เออมันร่องจันเนี่ย
ก็จะบึบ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 ลงเดือ
โอ้
โอ้มันตัวแบบไงเนาะ
โอ้ เพิ่นบอกว่าปลาบึกไหลลงไปเลยเนาะครับตรงนี้เนาะโอ้เห็นตัวปลาบึกเลยวะจี
เออ
ต้องตาย
อืม
แล้วมันก็เป็นตะมีป่าไหลไปดูกัน
เออ โอ้ยบางทีตัวเนาะ
มีถ้าเป็นคนจีนน่ะเขาเฮ็ดไอ้ อันนั้นกั้นไว้แม่ปลาบ่รอดจักตัว
เออแม่นเป็นตะ
เขาเฮ็ดไอ้ไม้ไผ่อันกั้นนั่นน่ะ
เบิ่ง เบิ่งใน YouTube อะน่ะ
เออ
มีแต่ตัวบักใหญ่
มีแต่ตัวใหญ่ๆขอนกันไว้ไปบ่เป็น
เขาคือว่าย่านน้ำของคุณนี่เนาะ
อือ แต่ยืนอยู่ข้างเทิงนี่ก็ขาสั่นแล้วนะครับเนาะ
อันนั้นก็ที่เก็บไปยาย
โอ้ย ข้างของ
เนี่ยสีแต่ว่าสีไรเนี่ย เนี่ยน้ำสีแต่ว่าสีไรเนี่ย
ใช่เดี๋ยวรอดน้ำมันไหลอ่ะ ลงนอนเรา
น้ำหนักแต่ไหล หอดเป็น
มีคนไปยิงปลาหาปลาน้ำเนาะครับข้างล่าง อ่ะชมกันไปครับ โอ้ยสั่งพยานเนาะ ชมบรรยากาศครับผม เห็น เขาบอกว่ามีปลาบึกไหลลงไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ปลาน่าจะเยอะมาก เบิ่งบรรยากาศทางนี้มั่งครับ หลังจากที่ดูน้ำกันไปพอสมควรแล้ว บรรยากาศกันตรงนี้ น้ำตรงนี้มันน่าจะมาจากพวกเชียงใหม่เชียงรายเลยเนาะ มาจากพวกทางเหนือ
จะมาพูดอะไรอีก
เนาะ น้ำผมว่าคงถือว่าเคยพวกสปริงเวย์ตรงนี้โดนเลยเนาะ
ปีแล้วไอ้ไม้น้ำแห้ง
เอาบ่
น้อยเดียว
อ๋อปีที่แล้วน้ำแห้ง มาปีนี้น้ำล้นสปริงเวย์ได้โอ้โหสุดยอด
น้ำน้อยเดียวฮอดโคกอยู่พุ่นน่ะ เดี๋ยวให้ฮอดโคก
ชมบรรยากาศกันไปครับผม นะครับมีจุดให้จอดรถแต่ถ้าใครมาก็แนะนำให้หาร่มหาเสื่ออะไรมาปูนั่งก็ได้นะครับ มันก็จะเหมาะสำหรับคนที่มาตกปลาชิวๆนะครับตรงนี้ มันรถไทยเราลิ้นแข็งรถห้าขวามัน มันครับเพิ่นติดแล้วครับปลารุ่นครับรุ่นน้ำเพิ่นเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วติดแล้วครับเบิ้งเพิ่นติดได้ปลายังครับเบิ้ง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  เบิ้งเบิ้งเพิ่นติดเพิ่นติดได้ปลายังเบิ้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 งดีๆครับ ได้บ่ได้ได้บ่ได้ ได้บ่ได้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 
ขาหน้ามันก็ไป
บ่ได้จ้อยหาขั้ว กะว่าถ่ายคลิปนี้ไปปั่นชั่วโมงต้มให้ครบเลยนะ สามสิบนาทีเบิ่งจนคุ้มหมดเลย เมื่อไป เมื่อไปหมดน่ะเมื่อก็บอกเลย ไม่อยากไปผม
เอ้ยมาฮอด
มีหอมมีไงมาจากอันสองอัน โอ้ธรรมชาติบ้านเฮานี่ก็สุดยอดดีเนาะครับเนาะ
นี่
ประเทศไทยนี่มีดีทุกอย่างครับยกเว้นนายกโอยบ่แม่น คือแม่นกับประจักษ์
เราทั้งหมด
รถเซา เพราะว่ารถชาวบ้านเขาบ่ให้ออกเข้ามาเด้ น่าจะเป็นเขตของอ่าชาวบ้านเราชาวบ้านก็แบบว่าหารถไม่เขาเซาสร้างรายได้จังซี่นะ เพราะว่ารถทั่วไปเขาบ่ให้เข้าแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ต้องเป็นรถพวกที่แบบว่าเขาอนุญาตให้เขา
เปิดโอกาสสร้างรายได้ให้กับหมู่บ้านเลย
จักรยานนี่แต่ว่าเหมาะ ผมว่าเหมาะเด้จักรยานระยะทางแค่นี้
แม่น
ไปกลับหายอืม
ไก่เด้ ทางตรง
ทางตรงจักรยานน่ะเหมาะ
ที่เด่นที่เบิ่งเนาะ
แม่น
คันละ
ตอนละยี่สิบมั้งเหียเนาะ
คันละสิบบาทนี่โอ้แบบ สิบบาทยี่สิบบาท คันละยี่สิบบาทแม่นเด้อ
โอ้มันมันที่แรกน้ำมันแห้งน้ำแห้งจนว่าต้นไม้ตรงนั้นโผล่เห็นบ่
เออว่าบ่ถือไอ้มาปีน่ะมันแห้ง
ต้น ต้นท่วมต้นไม้แสดงว่า
จนเพิ่นว่าสิเบิ่งหยังน้ำก็บ่มีว่าซั่นว่า
โอ้
เฮ้ย
เนาะแม่เนาะ มันสิไปเลียหยังเนาะ
อิหยัง อิหยัง
ตกลงไปมันบ่เลียน่ะ
ตกลงหันบ่เหลือแล้ว ก็ไปแล้วเด้อ
ตกลงนี่ไปหาศพอยู่แถวๆพู้นจักกิโลหนึ่งพุ่นล่ะผมว่า เอ่อแนะนำครับสำหรับผู้ใดอยากมาเที่ยวกับมาได้ครับผม
ขายตัวรออยู่ป้าเข้ามาข้างใน
คุ้มค่าครับผม โอ้
บอกฮอดแท้
มาคันใด
บ่ฮ้อนแท้ละบัดนี้ อืมกลับไปมึงกลับไป เตรียมหำของท่านให้ดี เพราะว่ามันฮ้อนมาก
อ๋อ ตายตายตาย
เอาละครับ
โอ
พอส้มควรแล้วก็ขอตัว พาขับรถชมกลับครับ
เป็นอะไร เป็นอะไรที่ร้อนหำมากครับ
<laughs> มันดาดหำจักหน่อย โอ้ชมวิวกลับครับบัดนี้
ถ้ามีเสื่อมีร่มมีเต็นท์ดีๆ
อืม
นั่งกินตำบักหุ่งครับนะ
งาน พอรถเข้าไปออกมาเนี่ยปูสาดน้ำมันนี่เนาะ ตกปลาบัดนี้โอ้ยบรรยากาศ
มา
นั่นน่ะนกเป็ดน้ำก็มีโอ้บ่เห็นโดนแล้วนกเป็ดน้ำ โอ้ บ้านเฮาบ่มีเด้อ หาชมยากเด้อครับนกเป็ดน้ำ
สีแดงหมดแล้ว
เบิ่ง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 ระดับความสูงของน้ำครับน้ำสูงขนาดนี้แล้ววันนี้เบิ่งฟังทั้งนี้ครับต้นไม้ ต้นไม้อยู่ซ้ำนี่ครับ ถ้าเกิดว่ามันแตกลงไปนี่โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บัตรประชาชนก็บ่ต้องหาเด้อฟ้าวแล่นรถ โอ้ยน้ำโอ้คือมีเถียงนาอยู่กลางน้ำ โอ้ยพุ่นน่ะ
ครับ
เออตรงนั้นมันเป็นโพธิ์ปานคำชะโนด
เป็น เกาะ
เออเป็นเกาะคล้ายๆเกาะคำชะโนดเลย
มาเมื่อนั้นที่เกาะเลย เออใหญ่มาก
อ๋อมันแสดงว่าที่
แล้วก็ได้ของมาพี่ได้จอด
ที่มันจมน้ำลงไปเป็นเกาะหลายอยู่มัน
หลายหลาย
โอ้น้ำมันขึ้นครับ โอ้เบิ่งบรรยากาศไปครับ ผู้รักหวานแหววก็พากันมาสวีทได้นะครับพุ่นน่ะหม่องปล่อยน้ำชลประทานลงไป โอ้เขาปล่อยน้ำหลายหม่องอยู่ นี่ครับก็มีชาวบ้านนักท่องเที่ยวมาตกปลาเนาะครับเนาะนี่เนาะ บรรยากาศดีครับ ทาขอทา มานบ่ครับมานบ่ ก็สิมีเสียงลมแหน่จักหน่อยเด้อครับเพราะว่าขับรถ ก็ต้องขออภัยนะครับเนาะคันมีเสียงลมไปรบกวน
ขับรถกินลมชมวิวน้ำหลาก
เออ สำมันแห้งมันแล้งก็จักสิมาเบิ่งหยังเนาะ มาเบิ่งน้ำ
เบิ่งที่หลังจากเมตรเอา
ระดับน้ำขึ้นสูงสี่สิบเมตรครับ สี่สิบเมตร แม่นบ่ว่าหั่นหลัก
อยากไปเถอะ
สี่สิบเมตรเด้บ่แม่นสี่สิบเซนเด้
เฮ้ยเสียนหนึ่งเลยครับว่า
เนาะ หลักมันเขียนไว้เอ้ยบ่แม่น หรือเซนวะหรือเป็นหรือเป็นนิ้ววะว่าหั่น เซนเป็นหลักแหม บ่แม่นสี่สิบเมตรดอกมันเป็นมันเป็นนิ้วหรือเป็นจั่งใดนี่ล่ะ ปริมาตร ประมาณ เท่าใดก็ย่างหัวมันเถอะเอาบ่รู้ <laughs> อ๋อน้ำหลายครับ โอ้ชมวิว มีจักรยานให้เช่านำเนาะครับเนาะมอเตอร์ไซค์เนี่ยคันละสามสิบบาทครับเช่า แต่ถ้าเป็นจักรยานนี่ก็บ่รู้กันครับว่าคันละเท่าใดอาจจะประมาณสิบยี่สิบนี่แหละครับคุ้มค่าครับ คันผู้ใดเอาแบงค์พันมาก็บ่ได้ทอนนะครับเพิ่นบ่มีเงินทอน <laughs> ปีหน้าจังมาเอา
มันต้องต้องมาเช่าหรือจ้าง แบ่งพันเนาะ
เออ เขาบ่มีเรือแบบให้พาชมวิวไหม
เนาะน่าจะเป็นเรือพายเรือนั่งลงไปเนาะ
เออ บ่เป็นเรือพายก็ได้เรือโอ้เขาไปลงน้ำ
เขาบ่ให้ลงน้ำ เรือเรือนั่นแหมเรือแบบเป็นเรือ เรือเรืออย่างเรือเรืออย่างเรือ
เออ เรือที่แบบว่าเขาพาขับชมวิวนี่ไหม
นั่ง เออบ่สั่นเรือปั่นนี่เลยเด้
พาขับพุ่นน่ะเลาะไปพู้นจังซั่นเนาะ
เนี่ย
สิมีนักท่องเที่ยวมาหลายถ้ามีเรือน่ะ
กับเรือถีบเนาะ
เรือถีบก็ได้
เออเรือถีบน้ำแล้วแต่สิเอาเนี่ย
ใส่ชูชีพไป แบบรัศมีให้ไปบ่เกินจักจักร้อยเมตรก็ว่าไปเนาะ
มีเสื้อชูชีพให้เช่าอย่างซี้แหมพวกอุปกรณ์ไปแม่นบ่ล่ะ ครบรถที่เราไปเล่น
แม่นอยู่ โอ้เขาไปโค้งลงน้ำก็ โอ้โหปานนี้เนาะ
ไป
งามๆนี่ มันเป็นเขื่อนมั้งนี่มัน
ไป
สอดยาวพุ่น
มาเมื่อนั้นเด้พอดีดินแห้งโอโลเดี๋ยวเห็นแต่ดินต้นไม้บังป่าไม้
นี่เด้น้ำน้ำเขาปล่อยไปข้างล่าง ชาวบ้านได้รับได้ใช้ โอ้มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
จ้า
เอาแม่มันเอาเงินทอนเพิ่นน่ะ
แค่เดินไปไม่ถึงหรอก
ไอ้ถึงครับ
เรือไม่ถึงหรอก
ถ้าจักรยานเซาเท่าไหร่ครับเนี่ย
จักรยานดีกว่า มันก็ดี
เช่าคันละ
น่าจะมีเรือไม่ให้เช่านะผมว่าเนี่ย เรือถีบเรือพายมั่งแล้วแต่คนจะชอบไง
อ๋อ ผมแม่มนเพิ่นจำเลยเด้เงินทอนถามเอาเด้อ บ้าเรื่องเหลือเงินทอนนะครับ ครับผม ก็ป้าป้าจำไม่ได้
ไปแล้วเด้อข้อน
นะครับมื้อนี้ก็พามาชมวิวซ้ำนี่แหละครับ
ไปไหนต่อ
ถ้ามีเรือมีแพให้เช่านี่โอ้ คนสิมาเป็นพันเป็นหมื่นพุ่นเด้เนี่ย ครับก่อนจะเก็บภาพวิวสวยๆจักหน่อย
มองใดมีเที่ยวอีกวะ มา วัด
วัดพิพัฒน์ ไปไป น้ำมนต์ไปไปนะ
วัด
น้องเขาต้องไปซื้อไม้บรรทัดก่อน
ไม่เป็นไร
ถึงจะวัดไป
น้ำมนต์ไปวัดพิพัฒน์ไป
บ่ได้เคยไป
ปวดเลย
ผมนั่งหน้าอ่างหมดเลย
นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นทางเขา อ่า อ่างแม่เมาะครับผม มีร้านค้าขายน้ำขายของกิน นิดๆหน่อยๆนะครับเนาะ
หนูก๊อฟหนูไม่ไปโจ้ ไปกว่า อันนี้ไหน
นี่ครับ อ่า มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นำเด้อครับ นี่ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ได้ไหม